มองผ่านๆทุกคนดูผมสวยสุขภาพดี แต่จริงเหรอ ลองปิดตาแล้วมาพิสูจน์กัน ไม่นุ่มลื่นอย่างที่คิดใช่ไหม ลองมาทดสอบด้วยสปอตไลท์ เห็นความเงางามที่ไม่สม่ำเสมอนี่ไหม มาพิสูจน์กัน แบบไหนคือผมสวยที่แท้จริง
ผมสวยสุขภาพดี สปอตไลท์ที่ไหนก็ส่องมาเลย สัมผัสความนุ่มสลวยได้ ถึงปลายนิ้ว
ครีมนวดสูตรที่ดีที่สุดของ Pantene